เรียนท่านคณะกรรมการและผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับกับผมนายพลาธิป ลุนคุณก่อนอื่นผมต้องขอบอกก่อนเลยว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อสายอาชีพเป็นอย่างมากโดยคิดว่าคนที่เรียนสายอาชีพนะครับเป็นเด็กเรียนไม่เก่งหรือไม่มีที่เรียนแล้วจริงๆเลยมาเรียนแล้วก็ มีปัญหากับ การใช้ความรุนแรงจนวันหนึ่งผมได้มาสัมผัส ด้วยตัวเองจริงๆโดยที่ผมได้เข้ามาเรียนที่ระดับชั้นปวชครับสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศแล้วก็ได้เจอครูที่ดีครับ ทำให้ทัศนคติของผมนั้นเปลี่ยนไปโดยมีครูที่ดีมีทัศนคติที่ดีมีความมุ่งมั่นทุ่มเทที่มีต่อนักเรียนทุกคนครับทำให้ผมมองเห็นอนาคตมองเห็นอาชีพในภายภาคหน้านะครับว่าแบบจะเป็นยังไงต่อไปโดย นำแนวคิดเรื่องที่อาจารย์สอนอย่างเงี้ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็ครูเนี่ยก็แบบว่าเปลี่ยนพลังจากพลังลบเป็นพลังบวกได้ก็คือ คุณครู kittkhan patipan นั่นเองครับต่อจากนี้ผมจะขอเล่าเรื่องราวที่เราผ่านทุกข์ผ่านสุขร่วมกันเรียนรู้ฝึกฝน ในแคมป์แอนิเมชันให้ฟังนะครับในแคมป์ เราร่วมกันผ่านอุปสรรคผ่านปัญหากันมามากมายครับจนบางทีเรารู้สึกท้อชนิดที่แบบว่า มีเพื่อนคนหนึ่งในทีมครับเริ่มจะแบบว่า ผมไม่เอาแล้ว ผมพอแล้วแต่ก็มีคุณครู kittkhan นี่แหละครับที่ยังช่วย คอยให้กำลังใจให้พลังบวกกับพวกเราจนทำให้ทีมอาชีวศึกษาขอนแก่นนะครับได้รางวัลระดับชาติ ทำให้ทีมและผมครับมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากแล้วก็ดีใจสุดๆเลยในตอนนั้นจากวันนั้นถึงวันนี้ครับ กับผมและครอบครัวพ่อแม่ญาติญาติและพี่น้องมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งภาคภูมิใจในความเป็นอาชีวศึกษาและภูมิใจที่ได้เป็นลูกศิษย์คุณครู kittkhan patipan ครับ